เอาเลย
อ้าวหนึ่งสองสาม
Okay, let's go.
นะฮะชมรมคนรักรถ
โอ้โห หาเรื่องเสียตังค์เนี้ย
รถบังคับนะครับ
อืม
สาหาเรื่องเสียตังค์นั่นน่ะ
ลบ
เออเนี่ยน่าเล่นอยู่เนี่ยมันดูเนี่ยหาตัวยกล้อ
อ๋อ
เนี่ยถ้าฐานมันเล็กหน่อย
แรงไม่แรงดูอย่างนี้นะ มีไอ้นี่นะ
นี่ไงมีเนี่ยการยกเนี่ยเล่นนานไหมเนี่ยกว่าจะหมดแล้ว
เฮ้ย เล่นเออประมาณยี่สิบนาทีถ้าอันนี้นะ
เนอะ
อืม
ของใหม่ที่อัปเกรดมานะ
ของใหม่ของใหม่นี่ยังไม่ได้ test เลย
แล้วก็ไปวิ่งตก ตกบ่อ ตกบ่อนี่เลย
มีสิทธิ์นะครับผม เพราะว่าซอยแคบมาก
ร้อยแค่
เนี่ยโมแบตเตอรี่มาใหม่ครับผมหนึ่งแปดหกห้าศูนย์สองก้อน ของเดิมมันไม่สะใจครับวิ่ง แป๊บเดียวแป๊บ
ใจอ่ะ
เดี๋ยวโมเพิ่มอีกสักสี่ก้อนเลย
เดียวหมด
เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย
หนัก
วิ่งโชว์ดิ
โอ้ยไฟด้วย
โชคอย่างดีครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหคันนี้
นี่ของของอะไรครับ
มันขุมพลังอะไรเนี่ย
เท็กซัส
เท็กซัสรุ่นไหนครับ รุ่นไหนครับ โอ้โห
ดูไหนครับจำไม่ได้แล้วครับ
อืมนี้
โอ้โห เสียงแบบนิ่มมากเลยอะ
เล่นได้เล่นวันนี้แหละ
มันต้องมีสนามมันถึงจะมันเนาะ
ก็นี่ไงสนามเข้ามานายา
นะ
หนามดินเนาะ
นี่พกอะไรไปด้วยครับ โอ้โห คันนี้ครับผม
นี่คันนี้แหละมันสุดยอดแล้ว
คันนี้ความเร็วเท่าไหร่ฮะ
เดิมๆก็แรงนะถูกไหม
หกสิบ
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหม
ก็จะหกสิบ
คันเนี้ย
ใช่ใช่เดิมๆเลย
เดิมๆมันเป็น
ที่วัดได้วิ่งประมาณหกสิบ
ไม่งั้นจะทำอะไร
เดิมๆนี่มันก็
หกสิบ
แรงแล้วยกล้อเนี่ยยกนิ่มเว้ย
โหนิ่มมากอ่ะ
ไอ้โค้งแรงควบอยู่เว้ยนี่เข้าป่าได้ด้วย
เฮ้ย เข้าป่าครับผมนี่
จบเลย
นี่คือแบตหมด
ใช่
วิ่งไงครับ
นะ
คนทำสนามวิ่งไงครับ
วอร์มวอร์มก่อนรอบหนึ่งตามตามตามรถตาม
คือวิ่งเป็นสามเหลี่ยมอะครับ
เออตามรถตาม
เรียนหมดเลย
อ๋อ
ขบวนก่อนรถก่อนรอบหนึ่ง
เอา
เอาลงขบวน
ตามขบวนก่อนรอบนึงแค่ชนทีศูนย์เยี่ยวเลยนี่อย่างนี้มันบัง
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผมอ๋อมันมีถังนี้เหรอใช่ครับผม
โอ้เอากี่รอบครับ
สิบรอบครับ
เอาครับสิบรอบนะครับผม
เอาเลย
อ้าวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
บางลายอยู่ครับบางลาย เฮ้ย เฮ้ย ครับผมรอบสุดท้ายครับ เฮ้ยโอ้มีการปรับสนามนิดนึงครับ
นี่เลย
ที่มันอันตรายมันเข้าป่า
เลย
เออโค้งนิดนึงครับอ้าว มีทางตรงครับ อย่างนี้มีทางตรงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่วนอย่างนี้เหรอหรือยังไงไป
นี่ตรงนี้เลย
ตรงเลยตรงเลย
แล้วตรงกลาง
นี่สตาร์ทตรงนี้สตาร์ทตรงนี้เส้นตั้ม
ตรงกลาง
อันนั้นเดี๋ยวก็ชนกันหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นชัดกว่านะ
อ้าว
อันนี้เดี๋ยว มันจะชนกันหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับ
อ่าผมจัดให้เลยฮะ
เอาครับ
นะครับ ยุงมาแล้วครับ
อ้าวนับหนึ่งสองสาม
นี่ครับโอเค
เอาละครับถอยนะครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่งครับตามมาครับ
หนึ่งครับ
ถ้าเกิดใจจำเขาไม่ได้จำตัวเองไม่ได้
สองครับ
สองนะครับสองนะครับ
เอาละครับสอง
สาม
สาม
เอาครับ
โอ้โหแสงครับอาศัยจังหวะชุลมุนครับ
สามครับ
เอ้าอาศัยจังหวะชุลมุนครับ
สี่ครับ
โอ้สี่ครับสี่
ห้าครับ
สี่ครับนะครับห้าครับเอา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 
หกครับ
โอ้หกครับเอาครับ
วิ่งเนิบๆครับ
หกครับ
เจ็ดครับ
เจ็ดครับโอ้โห
แปดครับ
แปดครับ
เฮ้ย
เอาครับแตกนะครับเก้าครับ
เก้าครับ
ล็อกรอบแล้วครับ
สิบครับ โอ้โห โชว์อีกทีครับ
สิบครับ
ครับหมานมากครับหมาน
เดี๋ยวครับแชมป์ครับผม
นี่ครับคันนี้ครับรถยืมเข้ามาครับ
โอ้
ไม่ใช่ลูกชิ้นเหรอ
รถยืมครับ รถยืม
ยืมเข้ามาครับ
นึกว่าลูกชิ้นแชมป์.